สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันกับ อี พี สอง นะครับผมสำหรับ Noob to Pro เนาะซึ่งใน อี พี สอง หรือว่าวันที่สองเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่ หนึ่งเลยก็คือจะเก็บเลเวลให้ถึง ห้าสิบเอ็ด เพื่อสุ่มตู้ใหม่แล้วก็ เอ เอฟ เค ทำ quest รายวันเพื่อหาคุณมากิมะแค่นี้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปสิ่งที่ผมทำคร่าวๆนะครับโอเคไปรับชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมหลังจากที่ผมเข้าเกมมาผมก็จะทำการ หาเซิร์ฟเพราะว่ามีคนบอกว่ามันเซิร์ฟอะไอตัวเซิร์ฟเก่ามันสามารถย่อยของได้ผมก็เลยเริ่มจากการหาเซิร์ฟแล้วปรากฏว่ามันย่อยได้จริงครับผมผมก็เลยไปทำการ เอ เอฟ เค ไม่ใช่การ เอ เอฟ เค เขาเรียกว่าอะไรลงด่านที่มันเป็นด่าน Infinity อะเพื่อเอาของมาแล้วเอามาย่อยครับแต่ว่ามันไม่พอผมก็เลยไปทำ quest รายวันต่างๆเพื่อที่จะเอาของที่ได้จาก quest รายวันเนี่ยมาย่อยจนหมดแล้วผมก็ไป craft คุณมากิมะมาก็เป็นการเสร็จภารกิจแรกแล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปลงด่านไอดอลนะผมเพื่อที่จะฟาร์มเลเวลให้มันถึง เลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วไปสุ่มตู้แล้วบังเอิญบังเอิญเนี่ยโชคดีครับผมสุ่มได้ ตัวของดาคิซึ่งเป็นเป้าหมายของเราเนี่ย ในไม่กี่ roll ประมาณสิบ roll เองมั้งที่ผมสุ่มได้ก็เป็นอันว่าจบของวันที่สองเลยซึ่งมันนานก็จะตรงแค่ทำ quest รายวันเฉยๆจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมแล้วเดี๋ยววันที่สามเนี่ยผมก็มี เป้าหมายว่าก็น่าจะไปลงด่าน Infinity หรือว่าด่าน เอ เอฟ เค ต่อเพื่อที่จะหา reroll แล้วก็หาของมาย่อยเพื่อเอาไปทำการ Evo คุณมากิมะนะครับผมอาจจะมีการเก็บ damage บ้างเล็กๆน้อยๆระหว่างทำ quest รายวันอะไรแบบนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ได้ดูถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากเลยนะผมเพราะว่า map นี้เนี่ยเอาจริงๆนะ มันไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะผมถ้าเราตั้งใจเล่นจริงๆหรือว่าแบบเล่นวันละนิดวันละหน่อยอย่างผมเนี่ยผมก็เล่นวันละในไลฟ์อะวันละชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเองก็จะเสร็จแล้วผมสำหรับตัวละครจำเป็นมันอาจจะไปช้าตรงที่ฟาร์ม damage หรือว่าช้าตรงหาของแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันสามารถ craft ของต่างๆมาได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไป ลงด่านต่างๆที่มันต้องแบบลงซ้ำๆอย่างเงี้ยหาของอันไหน craft ได้เราก็ไปลงด่าน Infinity แล้วก็เอามาย่อยย่อยแล้วก็ craft เอาง่ายกว่านะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม